อ่าสวัสดีครับนะครับวัตถุมงคลนะครับของหลวงพ่อรวยนะครับ ที่ผมจะนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็คือรุ่นนะครับเป็นพระผงกลีบบัวนะครับ แจกทานปี สองห้าสามเก้า นะครับ จะเป็นองค์เล็กๆจิ๋วๆนะครับ เป็นพระแบบนี้นะครับนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเนื้อผงวัตโกครับเขาจะเป็นเนื้อสีขาวแบบนี้นะครับนะครับ เนื้อสีขาวแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหมือนมีจุดเล็กๆอย่างเงี้ยแบบนี้ดำๆอย่างเงี้ยครับนี่นะครับให้ชมอันนี้พระผงกลีบบัวนะครับ ข้างข้างก็จะเป็นเหมือนดอกบัวนะครับ แล้วก็เป็นพระพุทธรูปอยู่ตรงกลางนะครับนะครับ ชื่อรุ่นว่าพระผงกลีบบัวนะครับ แจกทานนะครับ ปี สองห้าสามเก้า นะครับนะครับ อันนี้ให้ชมนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับนี่นะครับ ดูพิมพ์นะครับ นี่นะครับ ความคมชัดนะครับ อันนี้ดูด้านหลังนะครับนี่นะครับ จะเขียนว่ารุ่นแจกทานนะครับ วัตโกนะครับ อันนี้ให้ดูความนี่นะครับ ความชัดลึกของพิมพ์นะครับ นี่ครับ ให้ชมใกล้ๆนี่นะครับ รุ่นแจกทานวัตโกครับ อันนี้ก็เป็นวัตถุมงคลอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ปีลึกนะครับ ปี สองห้าสามเก้า นะครับ แล้วก็ราคายังไม่แพงนะครับนะครับ พุทธคุณดีนะครับนะครับ เอาไปให้ลูกให้หลานห้อยได้นะครับนะเอาเลี่ยมให้ลูกให้หลานห้อยได้นะครับ นี่ก็เป็นพระผงกลีบบัวนะครับ แจกทานนะครับ ปี สองห้าสามเก้า นะครับนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ นี่นะครับ ก็นะครับ ตอนนี้ก็ราคายังเล่นหากันไม่แพงนะครับ ถ้าไปเจอที่ไหนก็นี่นะครับ เป็นของวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจนะครับ ก็มีทั้งวัตถุมงคลที่มีราคาหลักพันบ้างหลักร้อยบ้างนะครับ ผสมผสมกันไปนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นใส่เนื้อย่อยๆนะครับ เพราะว่าเนื้อหลักๆบางทีราคาสูงแล้วผมก็เช่าไม่ไหวนะครับ ผมก็เน้นพุทธคุณนะครับ ราคาเป็นพระเนื้อย่อยนะครับ พุทธคุณดีนะครับ นี่ก็นำมาให้ชมนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับ ถูกใจนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ช่อง YouTube ฮัท อยุธยาด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะนำวัตถุมงคลนะครับ มาให้ชมอีกนะครับ ก็โปรดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ